เสียงเชียร์นี่ ดังสนั่นทีเดียวครับ FC ทั้งสองฝ่ายครับแข้งขวามาแล้วก่อนเลยครับฉุยใต้ได้รับการยกให้เป็นตัวเต็งหนึ่งนะครับ เต็งหนึ่งจะร่วงก่อนหรือไม่ครับหรือว่าจะเข้ารอบตามฟอร์มครับ
โอ้โหดูครับ ดูการยืนมวยดูการดมวยครับ ดูทรงมวยของทั้งคู่นี่ถือว่าเตรียมตัวมาดีมากครับ เหมือนมวยอาชีพเลยครับ เอาละครับประสานแข้ง แข้งซ้ายของปุ้มเจนเซ่นครับเจอแข้งขวาของฉุยใต้
โอ้ยืนกาดมวยนี่ใช่เลยนะครับ พยายามเล่นงานลำตัวครับถีบขวาครับเนี่ยครับใช้ความใหญ่บดเข้าไปโอ้โหโดนแข้งขวาของฉุยใต้ครับ
สาดแข้งขวาแน่นครับมีหมัดขวาจิ้มแข้งขวาออกไปทีหนึ่ง โอ้ปุ้มเจนเซ่น เอาละครับเป่าปากขยับเดิน กระชกด้วยความมั่นใจเหมือนกันก็มีถีบขวานำด้วยครับ แหมเอาละครับเพราะว่าเคยผ่านสังเวียนมาบ้างแล้วนะครับฉะนั้นความเป็นมวยก็ยังมีอยู่เมื่อแต่ดูแล้วฉุยใต้ดูจะใจเย็นครับนิ่งมากครับ
ต่อยไปยิ้มไปครับ
จิ้มหมัดซ้ายครับ ปุ้มเจนเซ่นสอนอยู่ค่ายลูกสวนครับโอ้โหแข้งขวาครับ เตะแบบเก็บเสียงครับ แน่นมากครับแข้งขวาของฉุยใต้
ปุ้มเจนเซ่นก็หัวด้วยซ้ายคืนเหมือนกันนะครับ เอาละครับพยายามจะเตะพับนอกฉุยใต้ยกซ้ายขึ้นมาบังเอาไว้ครับ ชกไปยิ้มไปนะครับทางด้านของฉุยใต้ครับ ไม่ได้กดดันตัวเองครับโอ้ยแข้งขวาขวามาอีกทีหนึ่งครับโอ้โหดูครับ ไม่โอ้ยจังหวะแทงซ้ายของปุ้มครับโอ้น่าสนใจมากนะครับตอนนี้เราเห็นวงนอกครับในนี่น่าสนใจครับ
โอ้โหแต่ว่าปุ้มวันนี้ ดูสีหน้าแกตั้งใจมากๆครับชกด้วยความมุ่งมั่น อาศัยลูกใหญ่เลยครับโต้เน้นๆครับแต่ว่าโอ้โหลูกชัดเจนอยู่ที่ฉุยใต้ครับ แข้งซ้ายติดบัง ต่อยไปยิ้มไปครับฉุยใต้มีความสุขเหลือเกินครับ
เป็นเกมที่คู่ขี้เลยครับฉุยใต้ไฟแดงเต็งหนึ่ง ขยับ มีขวาแข้งขวาครับ ไปนี่โดนทุกทีครับแข้งขวาครับนี่ครับแข้งขวาสูงเอ้าปุ้มเจนเซ่นแทงเข่าซ้าย ได้กันแหมดีกันคนละอย่างครับ เอาแทงเข่าขวามีปัดขาล่างด้วยมันธรรมดาที่ไหนครับแทงเข่าซ้ายเอ้า
โอ้
โอ้โห
โห สุดๆไปเลยครับเอาหมัดขวาครับหมัดขวาครับหมัดขวาครับแล้วเตะแม่ปลายเท้าครับโอ้โหคู่นี้นี่สุดๆไปเลยครับคุณผู้ชมครับ ไม่ชัวร์ไม่ออกเหมือนกันครับปุ้มครับ
โอ้โหแลกกันแบบนี้นี่มวยอาชีพอายเลยครับ โอ้โหดูฮะไม่มีกักกันเลยครับ เมื่อสักครู่นี้แลกเข่ากันคนละชุดครับ โอ้ปุ้มเจนเซ่นขวางแทงครับฉุยใต้กระทุ้งเน้นๆครับ เอาละครับโอ้โหนี่ยกแรกเท่านั้นนะครับต้องดู ระยะยาวครับ3ยกครับ เอาละครับหมดยกที่1ครับโอ้โหคู่ขี้เหลือเกินครับ เนี่ยต่อยกันนึกว่ามวยอาชีพ เป็นมวยที่สุดแล้วมั้งเนี่ยสองคนเนี่ย เอาละครับตามต่อครับยกที่2ครับมาดูว่าช่วงพัก ยกนะครับแก้เกมมากันยังไงครับโอ้โหตัวเล็กแต่ตวัดขึ้นสูงเลยครับก้านคอครับฉุยใต้ยกนี้ปุ้มเปลี่ยนแผนแล้วครับ มาชิดตัวและเสียบเข่าครับ เน้นที่วงในครับโอ้โหตีได้ทุกท่าครับ ฉุยใต้ตั้งแขนครับเสียบเข่าครับ เสียบคืนเอาเสียบมาเสียบไปครับ
โอ้ดีกันคนละอย่างครับ วงนอกนั้นอยู่ที่ฝ่ายแดงครับฉุยใต้แต่ว่าตอนนี้ มีการปรับเกมครับปุ้มเจนเซ่นเดินเร็วขึ้นครับอาศัยความใหญ่เดินทะลุทะลวงโอ้ยโดนแข้งขวาครับ แต่ว่าเป็นการแรงต้นน้ำหรือเปล่าครับเดี๋ยวตามกันต่อ
เสียบซ้ายครับเสียบขวาขึ้นมา แล้วขวางครับพยายามขวางครับเอาแทงขวาซ้ายครับเจอซ้ายคืนครับ แม่ฉุยเล่นลูกละเอียดครับเอาขวามาซ้ายคืนเตะขวาครับฉุยครับ
โอ้โหเตะแล้วพับเลยครับ ป้องกันตัวครับ แล้วครับถือว่าเร่งเกมขึ้นมาได้ดีครับทางด้านปุ้มเจเซ่นวงในพยายามเสียบครับโอ้จะเจอแข้งขวาครับ เสียบครับ พยายามจะโยนเข่าแบบไม่ต้องจับเลยครับ เข่าของปุ้มเจเซ่นเอาถึงตัวเสียบไหมแต่โอ้เจอกดแขน
โอ้
ตีได้
แม่เรียกว่า ปุ้มเจนเซ่นก็ยังมีลูกทีเด็ดให้เห็นนะครับ ลูกเดินและแทง เอาละครับผ่านไป1 นาทีครึ่งนะครับครึ่งยกเริ่มจะผ่อนนิดนึงครับมาโอ้ยแต่ว่าแข้งขวานี่นะครับ แม่แข้งขวาเหมือนเตะกินเปล่าครับต่อยละเม็ดแล้วแทงเข่าขวาคาไว้อีก แทงแล้วคาครับ
เอาเสียบขวาเจอแข้งขวาของฉุยครับโอ้โตแทงซ้ายดีครับปุ้มครับโอ้เหลือแต่ลูกต่อเนื่องนะครับคือถ้าเกิดอยู่วงนอกครับเอาแหมจังหวะ แหมจังหวะยังไงครับถีบเอาไว้ครับหมัดขวาครับ วงนอกครับวงนอกเท่านั้นแหละครับคือถ้าเกิดเดินช้าเอาเจอกระจับครับโอ้
โอ้โดนกระจับนะครับ
ให้กรรมการ ไม่ให้พักครับกรรมการไม่ให้พักนะครับเอาแทงเข่าขวาครับต้องแทงสูงนะครับปุ้มครับ
โอ้โหตอนนี้ได้ทีเลยครับตอนนี้ ปุ้มเจนเซ่นลุยแต่ว่าฉุยใต้ตั้งเกมไว้อีกครับแม่แข้งขวาคืนมาตอนนี้อาศัยเดินแทงอย่างเดียวครับไม่ต้องออกแข้งแล้วครับปุ้มเจนเซ่นเดินแทงอย่างเดียวเอ้าถ้ายุบนี่เป็นเรื่องครับยังมีลูกคาไว้อีก
โอ้พยายามจะ ป้องกันตัวครับ มาป้องกันการบุกของปุ้มเจนเซ่นครับโอ้โหเดินแทงน่ากลัวมากครับยกนี้ปุ้มเจนเซ่นเจอแข้งขวาครับลงทุนรับแข้งก่อนและเสียบคืนแข้งซ้ายของจุยใต้ เสียบยัดเข้าไปครับปุ้มยัดอีกทีหนึ่งครับ
โอ้โหนอกกันในเลยครับนอกกันในเลยครับคู่นี้ครับเอาเตะขวาเตะขวาครับฉุยครับ โอ้ มันเหลือเกินครับคู่นี้ครับ ขยับเข้าไปครับ เตะไม่ถึงครับทางด้านของฉุยครับ
แน่มีลูกผ่อนเกมด้วยครับปุ้มเจนเซ่นหมดยกที่2แล้วโอ้โหมวยคู่นี้สนุกมากครับ
ตามต่อเลยครับ3นาทีสุดท้ายครับ ใครจะได้รับการชูมือครับฉุยใต้มุมแดงปุ้มเจนเซ่นมุมน้ำเงิน แข้งขวาครับฉุยใต้ ปุ้มพยายามจะเดินเสียบครับแม่แต่ว่าผลักออกแล้วเตะขวาครับไม่ให้อยู่ใกล้แล้วครับขอเล่นวงนอกดีกว่าครับโอ้โหดูครับป้องกันตัวดีเหลือเกินครับฉุยใต้
ตอนนี้เชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับปุ้มเจนเซ่น ซ้ายไม่เข้าโอ้ยมีหมัดขวาแข้งขวาได้เกี่ยวแล้วคืนไม่ได้ครับ ตอนนี้ฉุยใต้เน้นแล้วครับเน้นออกแข้งขวาเป็นหลักครับ
พยายามจะเสียบเข่าครับคือเน้นที่วงในอย่างเดียวเลยครับ ปุ้มครับมาแผนนี้อยู่แล้วครับเดินเสียบเดินแทงครับ แต่ว่า แข้งขวาของฉุยใต้ก็ทำงานได้ดีเหลือเกินครับ
แทงขวาครับปุ้มครับ ฉุยใต้เตะขวาขวาไปครับเจอเข่าขวาของปุ้มครับเนี่ยครับความเล็กความใหญ่เข่าขวาครับปุ้มพยายามแทงขวาโต้ครับเจอเข่าขวาของปุ้มครับ แทงขวาแล้วคาไว้ครับฉุยใต้ครับ
ชุดนี้ชุดใหญ่เลยนะครับ ไม่ได้เดินซีซัวนะครับเดินแบบมีชั้นเชิงครับปุ้มเจนเซ่น
โอ้
แต่ว่าแข้งขวาของฉุยใต้ก็ยังทำงานอยู่ โอ้เกมนี้ถือว่าเกมบีบหัวใจมาก
เวลาเดินแทงได้ทีไรนี่เสียงเชียร์ดังมากครับปุ้มเจนเซ่นเตะซ้ายไม่โดนครับ หมัดจิ้มลำตัว ดูครับผ่อนเกมไปแป๊บหนึ่งครับเดินต่อครับ โอ้โหเจอแข้งขวาเสียบคืน เสียบคืนครับเสียบเข่าครับ แข้งขวาของฉุยใต้ครับขวาขึ้นมาครับ โอ้โห
โอ้โหสุดๆไปเลยครับ เกมวันนี้ครับ เตะขวามาครับเจอแทงเข่าขวาโต้ไปโอ้คือออกซ้ายออกขวาดีมากนะครับทางด้านของฉุยครับแต่ว่าในเนี่ยครับ ในปุ้มก็ใหญ่เหลือเกินครับจังหวะแทงแต่ละครั้งก็เห็นนะครับ
อีก1 นาทีครับ ปลายยกสุดท้ายแล้วครับแตะนวมกันซะแล้วครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับแหมเหมือนมวยในยุคนี้เลย อ้าว ดูเลยครับว่าใครจะออก ไม่เดินครับปุ้มเจนเซ่นไม่เดินครับมั่นใจครับ
ดูครับ
แตะนวมกันแล้ว
จะมีอีกสักชุดไหมครับปุ้ม อีกสักชุดไหวไหมไม่เอาแล้วครับทีมงานบอก ไม่รู้จะฟังใครดีครับมุมน้ำเงินนี่บางคนบอกเดินครับบางคนบอกถอยครับ โอ้ย เจอลูกดักเตะครับฉุยใต้ วันนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับเตะได้2แข้งเลยครับ เอาละครับ ต่างฝ่ายต่างพอครับ
ไม่มีเสมอนะครับแฟนมวยครับ ไม่มีเสมอนะครับคู่นี้ครับ ต้องมีผู้ชนะครับ แล้วก็จะมีการไปประกาศคะแนนข้างบนครับ
เอาละครับหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอฟังการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ โอ้แต่ว่าทั้งคู่นี่สู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆครับต้องปรบมือให้เลยครับไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะวันนี้ถือว่า ทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แบบจริงๆครับ เอาละครับฉุยใต้ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปอย่างสนุก
โอ้โหนะผลการแข่งขันนะ ฝ่าย
เอาละครับ
ดุเดือดเลยครับ
แดงนะครับฉุยใต้ นะครับ
ก็
ชนะคะแนน
นี่ครับ
กรรมการชูมือไป
นะครับ
ผู้ชนะครับฉุยใต้ครับ
ที่ ฉุยใต้ครับเสียงปรบมือฉุยใต้ด้วยครับ
โอ้โห
สุดยอดนะตบมือให้หน่อยครับ
โอ
โอ้โห
้
หายใจหายคอ3 ยก ไม่ทั่วท้องเลยพี่
สุดๆเลยครับ
แบบ เห็นเขาเสียบมาทีนี่ผมเสียวท้องแป๊บแป๊บแป๊บเลย
ครับ
โอ้โห ต่างคนต่างทำหน้าที่ได้สุดยอดนะแล้วก็บอกว่า perfect มากนะครับ การ
เรียนเชิญเสี่ยโหน่งครับ เสี่ยโหน่งสิงห์มาวินครับเรียนเชิญครับผมขึ้นมามอบป้ายนะครับ เดี๋ยวพวกเราค่อยๆเข้ามาถ่ายรูปนะพี่จูนะเดี๋ยวค่อยเข้ามาถ่ายรูปเดี๋ยวมอบป้ายก่อน โอ้ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมว่าวันนี้ทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอดมากๆครับปุ้มเจนเซ่นครับผม
ปุ้มเจนเซ่นครับ มารับรางวัลจากเสี่ยโหน่งครับผม
โอ้สุดๆมากนะครับวันนี้ปุ้มทำได้ดีมากนะครับทำได้ดีมากครับ
สุดยอดสุดยอดนะเกินคาดมากๆครับเกินคาดมากๆร่างกายดีมากนะปุ้มเจนเซ่นผมต้องบอกก่อนเลยว่า
ครับ ครับผม อ่ะเรียนเชิญครับรับมอบป้ายเลยครับปุ้มครับขอบพระคุณครับ
ชัยชนะไม่ได้นะแต่ได้ใจทุกคนไปแล้วนะตอนนี้ปุ้มเจนเซ่นนะ
ครับเอาเสียงปรบมือให้ปุ้มด้วยนะครับผม สุดยอดมากๆครับวันนี้ครับ
นะยินดีนะยินดีกับความชัยชนะในวันนี้นะต้องถามความรู้สึกนิดนึงก่อนนะในการ1 2 3 ยกที่ผ่านมานี่เป็นไงพี่
สองเหนื่อยครับเหนื่อยยกสอง
แล้ว
ผมทำได้หลุดยกสอง กัดฟัน
นี่นะกัดฟันนะแล้วการชกของปุ้มเจนเซ่นเป็นไงเกินที่เราคาดไว้ไหมฮะ
ก็เกินคาดนะกำลังดี กำลังก็ดีแล้วใหญ่ด้วย
ใหญ่นะ
ใหญ่
ใหญ่แล้วก็มาเขาเตรียมตัวมาดีมากวันนี้ปุ้มโชคดีมากอ่ะปุ้มโชคดีมาก
โชคดีโชคดี
นะครับเพราะฉะนั้นนี่โอ้โหผ่านถือว่าผ่านปุ้มไปละเพราะฉะนั้นนี่ เส้นทางข้างหน้ามันก็ยังไง
ก็เดี๋ยวค่อยดูรอบว่ารอบหน้าเจอกับใครครับ
สไตล์เขาเป็นคนพูดอย่างนี้จริงๆแล้วเขาบอกแล้วถึงแชมป์
แต่ผมพูดน้อย
ไปถึงแชมป์
พูดน้อยต่อยหนักมากนะเมื่อกี้ผมเห็นหมัดเขาหลุดมาทีนะครับ
ไอ้ต่อยไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยออกหมัดเท่าไหร่แต่ว่าเตะนี่ดิโอ้โหเตะทีนี่ซี่โครงลวนอ่ะ ฝากอะไรถึง FC หน่อยฮะ
FC หน่อยครับ
ฝากขอบคุณพี่น้องทางใต้ด้วยครับและสีทั่วประเทศด้วยนะครับนี่เป็นกำลังใจให้ผม จะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
เนี่ยนะชนะได้ไปต่อนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ฉุยยังดูไม่เหนื่อย นี่ระบบหายใจเขายังดีอยู่เลย โอ้โหแสดงว่าที่ผ่านมานี่ซ้อมมาอย่างหนักเลยเนาะ นะครับยินดีกับฉุยด้วยนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับให้ลงไปพักนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ นี่นะ
โอ้โหครับ